เบื้องหลังอาหารสีเขียวค่ะ ครั้งที่แล้วทำสีม่วง ครั้งนี้มาทำสีเขียวค่ะ แล้วก็เรามีทีเด็ดทุกคน สบู่เดมี่สีเขียว
กินสบู่เลยเหรอ
กินได้ ต้มน้ำให้เดือดก่อน เราจะทำเป็นวุ้นนะคะ นี่น้ำเดือดแล้ว ไม่รู้ว่าใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหน อ่า แล้วก็คนให้มันละลาย ทีนี้ ใส่สีเขียวลงไปค่ะ อุ้ย เขียวไหม เฮ้ย ถูกต้อง สีเหมือนสบู่เดมี่เลยทุกคน นี่คือแม่พิมพ์ของเรานะทุกคน เฮ้ยดูดี ไม่ใส่น้ำตรงน้ำตาลเลยอะเอางี้เลยเหรอ มาค่ะ เราจะเอาพักไว้ตู้เย็นนะคะ ให้มันเซ็ตตัวแล้วมาดูกันว่าสบู่เดมี่จะกินได้ไหม นี่ เราจะมาย้อมหมูยอเป็นสีเขียวนะคะ กับมาม่า เริ่มค่ะ มาม่าสีเขียวของเรานะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ <laughs> อุ้ยน่ากินมาก นี่ค่ะ มาม่าสีเขียวได้แล้ว หมูยอสีเขียว ไม่ปกติมันต้องต้มไปกับน้ำสีเขียวไหม แล้วมันกินได้จริงใช่ไหมเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้ว โปรตีนนะคะวันนี้ หมูยอสีเขียว อุ้ยเดี๋ยวรอกินให้ดูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จหมดทุกอย่าง รอสบู่เดมี่นะคะ สบู่เดมี่ที่กินได้เป็นยังไง ทุกคนรอดูเลยนะ ได้แล้วค่ะ มา นี่ มีลุ้นว่ะทุกคน กลัวมันเสียทรงอ่ะ มันจะเสียทรงนะ วิมาแล้ว
เออกวางลงมากวางลงมา
วิเหมือนมาก เอาดีเห็นไหม มันจะเป็นแบบ เนี่ยโบลงตรงนี้อ่ะเหมือนสบู่เดเม่มาก เหมยลี่ขอแต่งจัดทรงก่อนนะคะทุกคน แล้วเราจะมากินสบู่เดเม่ให้ดู นี่ และนี่คืออาหารสีเขียว และทีเด็ดคืออะไรทุกคน นี่ค่ะ สบู่เดเม่ สบู่เดเม่จริงๆนะเนี่ย ทุกคนมาดูกันว่าเหมยลี่จะกินได้ไหม ดูที่ช่องเหมยลี่นะคะ